เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดสระบุรี ร่วมกับชมรมพุทธศาสตร์สากล และองค์กรภาคีเครือข่าย ร่วมจัดงานปฐมนิเทศ โครงการสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และบทฝึกห้องเรียนแห่งความดี โดยภายในงานครับได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์พระมหาประภัส จิรวังโส ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายให้ความเมตตาเป็นประธานสงฆ์ ในโอกาสนี้พระอาจารย์กิติศักดิ์ สกวโรครับได้นำเสนอหลักสูตรสื่อนวัตกรรมการเรียนรู้ เพื่อสร้างการเรียนรู้ การใช้สื่อให้แก่ผู้บริหารสถานศึกษานะครับ ตั้งแต่ท่านผู้อำนวยการ แล้วก็รวมไปถึงคณะคุณครูจากหลากหลายสถาบันการศึกษาทีเดียว ในเขตพื้นที่การศึกษาของจังหวัดสระบุรี โดยสื่อการเรียนรู้นะครับ ประกอบไปด้วยสมุดภาพห้องเรียนต้นแบบ สมุดบันทึกความดี three two one ครับ หนังสือสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และสื่อโครงการปฏิบัติธรรมครูฟื้นฟูศีลธรรมโลก ทั้งหมดนี้ครับได้มอบให้แด่คณาจารย์ที่มาร่วมงาน เพื่อนำไปเป็นวิชาวุธนะครับ ประเทืองปัญญาให้เกิดขึ้นนะครับ กับนักเรียนในสถานศึกษาของตนต่อไป สำหรับโครงการสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และบทฝึกห้องเรียนแห่งความดีนับเป็นโครงการที่ดีครับ เพราะว่าจะเป็นบทฝึกให้นักเรียนเป็นคนเก่งและคนดี ผ่านบทฝึกพัฒนานิสัยต่างๆ ที่สำคัญการสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรในสถานศึกษา ยังได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากสถานศึกษาต่างๆ ทั่วทั้งจังหวัดสระบุรี โดยในแต่ละโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการนะครับ ก็ได้นำบุคลากรและนักเรียนในโรงเรียนสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง เพราะเมื่อคณะคุณครูและนักเรียนได้ร่วมกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรแล้วนะครับ ก็ทำให้มีสมาธิในทุกๆเรื่อง โดยเฉพาะกับเรื่องการเรียนและการสอน จากนั้นก็เป็นพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานครับ โดยมีกัลยาณมิตรเพียรใจโรจนะสินวิไล กรรมการผู้จัดการในเครือทวีกิจคอมเพล็กซ์บุรีรัมย์และสระบุรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาสนำกล่าวคำถวาย ก่อนที่คณะท่านเจ้าภาพนะครับจะได้รับมอบของขวัญที่ระลึก แล้วก็มีการมอบของขวัญนะครับ ที่เป็นของที่ระลึกให้แก่ท่านผู้บริหารสถานศึกษา และก็คณะคุณครูที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ด้วย ซึ่งก็สร้างความปลื้มปิติใจให้แก่คณะคุณครูทุกท่านเป็นอย่างมากทีเดียว โดยท่านผู้อำนวยการและคุณครูที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ครับ ก็ต่างตั้งใจจะนำสิ่งดีๆในโครงการนี้ ไปส่งมอบต่อให้แก่นักเรียนในสถานศึกษา เพื่อขยายผลให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อโรงเรียนของตนเองสืบต่อไป อนุโมทนาบุญนะครับ นี่คือการสร้างเครือข่ายที่ยอดเยี่ยมที่สุด นั่นก็คือบ้าน วัด โรงเรียนตามหลักบวรนั่นเองครับ